สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง สติรู้ทันอารมณ์ เนื้อธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล สติหมายถึงความระลึกได้ความจำได้ตรงกันข้ามกับความหลงลืม เรามีความระลึกได้อยู่แล้วเป็นปกติอย่างเช่นจำเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆได้จำทางกลับบ้านของตนเองได้จำเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เคยร่ำเรียนมาได้นี่เป็นเพราะว่าสติบางครั้งเราระลึกได้เพราะตั้งใจนึกแต่บางครั้งก็ระลึกได้ขึ้นมาเองเช่นกำลังทำงานเพลินๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าเย็นนี้ต้องโทรศัพท์ไปหาลูกชายกำลังรีดเสื้อผ้าอยู่ก็นึกขึ้นได้ว่าเราต้มน้ำเอาไว้เป็นชั่วโมงแล้วเรานึกขึ้นได้เพราะสติทำงาน จะเห็นได้ว่าสติไม่ใช่เรื่องลี้ลับซับซ้อนแต่เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วตั้งแต่เกิดมาสติทำให้ไม่ลืมข้อมูลไม่ลืมนัดหมายไม่ลืมการงานรวมถึงไม่ลืมตัวลืมตนด้วย มีสำนวนในภาษาไทยว่าได้ดีแล้วไม่ลืมตัว ความไม่ลืมตัวแบบนี้ก็เป็นหน้าที่ของสติเช่นกันเช่นว่าคนที่ยากจนมาก่อนพอได้ดีแล้วก็ลืมเพื่อนลืมผู้มีพระคุณต่อมามีคนมาเตือนสติให้ระลึกว่าสมัยก่อนเราเคยลำบากด้วยกันมาเมื่อได้ดีแล้วไม่ควรลืมเพื่อนไม่ควรลืมกำพืชตัวเองไม่ควรลืมพ่อลืมแม่ การระลึกได้ไม่ลืมตัวเช่นนี้ก็เป็นงานของสติเหมือนกัน คำว่าเตือนสติแปลว่าทำให้ไม่ลืม ทำให้ได้คิดขึ้นมาได้ สติบางครั้งก็แปลว่ารู้ตัว ที่จริงรู้ตัวก็คือสัมปชัญญะสติกับสัมปชัญญะนั้นเหมือนฝาแฝดกันใกล้กันมาก แต่บ่อยครั้งเราก็พูดรวมๆกันว่าสติ คนที่นอนสลบสลายอยู่หลังจากที่หมอช่วยให้ฟื้นขึ้นมาเขารู้ตัวว่าอยู่ที่ไหนรวมทั้งจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เรียกว่าเขามีสติกลับมา คนที่หลับไหลเพราะเมาพอเราช่วยให้เขานั้นตื่นขึ้นมากลับมารู้ตัวใหม่ก็เรียกว่าทำให้เขานั้นมีสติได้ เรามีสติกันอยู่แล้วทุกคนคือระลึกได้และรู้ตัว สติยังหมายถึงความไม่ประมาทด้วย ความไม่ได้ประมาทนั้นในแง่หนึ่งหมายถึงความระมัดระวังใส่ใจเนื่องจากระลึกได้ถึงอันตรายที่แฝงอยู่ เช่นกำลังขับรถอยู่ก็ระลึกได้ว่าอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ ดังนั้นจึงขับรถอย่างระมัดระวังไม่ชะล่าใจ อย่างนี้เรียกว่าขับรถอย่างไม่ประมาท การระลึกได้ว่าอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ นี่เป็นงานของสติ ความไม่ประมาทยังหมายถึงการไม่หลงไหลมัวเมา หรือลุ่มหลงในความสุขความสำเร็จ นักกีฬาบางคนได้รับชัยชนะมาหลายครั้งก็หลงตัวลืมตน จึงดูแคลนคู่ต่อสู้ว่าไม่มีน้ำยา นี่ก็คือความประมาทขาดสติ คนหนุ่มคนสาวที่มีสุขภาพแข็งแรงก็ประมาทได้เหมือนกัน คือลุ่มหลงหรือเพลินในสุขภาพจนสำคัญผิดคิดว่าจะไม่มีวันเจ็บไม่มีวันป่วย หรือคิดว่าความตายยังอยู่อีกไกลนัก อย่างนี้ก็เรียกว่าประมาท ในทางตรงกันข้ามถึงแม้ชีวิตจะราบรื่นไม่ประสบเหตุร้าย แต่ระลึกอยู่เสมอว่าความตายจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ ดังนั้นจึงใช้ชีวิตอย่างใส่ใจ ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ทำอะไรก็ระมัดระวัง อย่างนี้ก็เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องมีสติคือระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตตลอดเวลา ความไม่ประมาทเป็นอีกชื่อหนึ่งของสติ เอามาใช้กับเหตุการณ์ที่ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นข้างหน้า หรือใช้กับเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นก็ได้ เช่น การขับรถ การแข่งขันกีฬา อาจจะแพ้หรือชนะก็ได้ ถ้าเราไม่ประมาทก็อาจจะไม่แพ้ แต่บางอย่างเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นไม่มีทางหนีพ้นได้ เช่น ความตาย คนที่ไม่ประมาทในชีวิตเนื่องจากระลึกอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่ง ก็จะถึงวันที่เราต้องจากไป ความระลึกได้อย่างนี้เป็นหน้าที่ของสติ แต่สติแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆ เพราะคนเรานั้นหลงลืมง่าย เวลามีความสุขความสบายเกิดขึ้น จึงลืมไปว่าสักวันหนึ่งจะต้องป่วย จะต้องเจ็บ คนหนุ่มคนสาวที่มีสุขภาพกำลังแข็งแรงอยู่ มีชีวิตที่สะดวกสบาย บ่อยครั้งก็นึกไม่ถึงว่าจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองได้ นี่ก็เป็นเพราะเพลินกับความสะดวกสบาย ความสุขนั้นๆจนลืมตัวลืมตน ทุกคนมีสติอยู่แล้ว ไม่ใช่ต้องมาสร้างกันที่นี่ ทุกวันนี้เราก็ใช้สติในชีวิตประจำวันแทบจะตลอดเวลา เช่น เวลาล้างจานก็ระลึกได้ว่ากำลังล้างจาน ชาม ช้อน ส้อม ไว้ตรงไหน รีดเสื้อผ้าอยู่ก็ไม่ลืมว่าต้มน้ำอยู่ในครัว นัดเพื่อนไว้ก็จำได้ และไม่เคยผิดนัดเพื่อน รวมทั้งใช้ชีวิตโดยไม่ลืมว่าวันหนึ่งจะต้องตาย จึงเตรียมพร้อมอยู่ตลอด ถามว่าแค่นี้พอไหม บางคนคิดว่ามีสติแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาฝึกสติหรือเข้าวัดเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วใช่ว่าชีวิตของเรานั้นจะราบรื่นเป็นปกติไปหมดทุกอย่าง บางทีอาจมีสิ่งที่ไม่คาดฝันหรือไม่ปกติเกิดขึ้นก็ได้ เมื่อถึงตอนนั้นเราต้องมีสติมากพอที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ คนส่วนใหญ่แล้วสติที่เรามีหรือใช้ในชีวิตประจำวันนั้นไม่มากพอที่จะเอามารับมือกับเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนได้หรือไม่ก็เอาสติมาใช้ไม่ทันการ ผลก็คือตกใจหรือโมโหจนลืมตัวทำสิ่งที่ไม่สมควรตามอารมณ์ของตนเองหรือไม่ก็จมอยู่ในความทุกข์แต่ถ้าเรามีสติพัฒนาดีแล้วเมื่อเจอกับอารมณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นก็จะตั้งหลักได้ไม่ตระหนกตกใจ ไม่โมโหโกรธาไม่ปล่อยให้เหตุร้ายมาครอบงำจิต สามารถสลัดความรู้สึกตื่นกลัวหรือโมโหออกไปได้ ชีวิตของคนเรามักมีเรื่องปัจจุบันทันด่วนอยู่เสมอ แต่เหตุร้ายอาจเกิดขึ้นไม่บ่อยนักแม้กระนั้นก็ไม่ควรประมาท เพราะอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆมาทดสอบอยู่เรื่อยๆในลักษณะต่างๆกัน เคยได้ยินไหมว่าพอเกิดไฟไหม้ขึ้นมาบางคนรีบแบกตุ่มน้ำออกมาจากบ้านทั้งๆที่ของหน้าขนก็มีอีกตั้งเยอะแยะกลับแบกตุ่มน้ำออกมาอย่างกระหืดกระหอบ อย่างนี้เรียกว่าไม่มีสติถ้ามีสติจะทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่านี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องพบอยู่เสมอๆก็คือความพลัดพรากสูญเสียส่วนใหญ่เมื่อเจอแล้วเนี่ยก็รับมือไม่ทัน จิตของเราพลัดจมอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ บางครั้งเราก็ต้องพบกับความผิดหวัง เช่นผิดหวังในเรื่องของคู่ครองเรื่องการเรียนการทำงาน เรื่องที่ไม่ดีต่างๆนั้นก็ไม่มีใครอยากเจอแต่ก็ต้องเจอแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถามว่าถ้าเราเจอสิ่งเหล่านี้สติที่มีอยู่รับมือไหวไหม ที่จะช่วยให้เรานั้นหายจากความทุกข์ได้ ส่วนใหญ่เอาไม่อยู่บางคนเสียอกเสียใจจนถึงขั้นทำร้ายตัวเองก็มีจนเป็นข่าวให้เราได้ยินได้ฟังเป็นประจำบางคนมุ่งมั่นในเรื่องของการเล่าเรียนว่าจะให้จบตามเป้าหมายของตนเองแต่พอรู้ว่าสอบไม่ผ่านวิชาหนึ่งต้องเรียนต่ออีกหนึ่งเทอมก็เสียอกเสียใจมากจมอยู่กับความเศร้าความเสียใจในที่สุดก็ทำร้ายตัวเองนี่เป็นเพราะว่าขาดสติ สติมีหลายระดับมีตั้งแต่หยาบๆไปจนถึงละเอียดมีตั้งแต่งุ่มง่ามไปจนถึงฉับไวคนที่ตื่นจากสลบพอมีสติกลับมาสติแบบนี้เป็นสติแบบหยาบๆเป็นการรู้ตัวแบบหยาบๆยังมีสติ และความรู้ตัวที่ละเอียดกว่านั้นเช่น รู้ตัวว่ากำลังฟุ้งซ่านกำลังหงุดหงิดรำคาญใจกำลังเศร้ากำลังทุกข์อยู่กับความเจ็บป่วย นี่เป็นสติและความรู้ตัวที่ละเอียดขึ้น ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกัน การที่เราจำเบอร์โทรศัพท์ของลูกได้จำได้ว่านัดหมายกับเพื่อนๆตอนบ่ายได้จำได้ว่ามีงานอะไรค้างๆอยู่ นี่เป็นการระลึกได้ที่หยาบ และยังมีความระลึกได้ที่ละเอียดและไวกว่านั้นเช่น เมื่อเราเผลอฟุ้งซ่านแล้วระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ กำลังกินข้าวอาบน้ำหรือเดินอยู่ พอระลึกได้แล้วจิตกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำนั้นอยู่กับปัจจุบัน สติที่ทำให้ไม่คลาดไปจากปัจจุบันคือสติที่ฉับไวสติที่ทำให้ระลึกรู้กายและใจอย่างต่อเนื่องคือสติที่ฉับไวเป็นสัมมาสติ ที่เราควรสร้างขึ้นให้มากๆความระลึกได้และรู้ตัวอย่างนี้มีประโยชน์ คือทำให้เราไม่เผลอหรือพลัดหลงเข้าไปในความทุกข์ไม่ทำให้ความทุกข์ลุกลามใหญ่โต คนที่เกิดความเศร้าท้อแท้ผิดหวัง จนถึงการทำร้ายตัวเองก็เริ่มมาจากความผิดหวังที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆมีบางคนถึงขั้นทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตก็มีเนื่องจากความกลุ้มใจ เพราะมีสิวที่ใบหน้าแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเป็นปัญหาของเขาเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆแรกๆอาจจะรู้สึกอับอายเล็กๆที่เพื่อนล้อเท่านั้นเองแต่ตอนหลังๆก็ชักอับอายมากขึ้นรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วกลายเป็นกลุ้มใจอย่างหนัก อารมณ์เหล่านี้สะสมและลุกลามจนทำให้เขานั้นเป็นบ้าเป็นหลัง เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายก็ได้จนกระทั่งทำร้ายตัวเอง หรือไม่ก็ทำร้ายคนอื่น นี่เป็นเพราะว่าความลืมตัว ถ้าหากว่าเรามีสติที่ฉับไวความทุกข์ก็จะไม่ลุกลามขยายตัวพอรู้ตัวว่าเกิดความทุกข์ก็หายทุกข์ทันที เป็นเพราะว่าชีวิตนั้นผันผวนไม่แน่นอน ถ้าไม่อยากถูกความทุกข์ท่วมทับเราก็จำต้องมาฝึกสติกัน ใครที่ปฏิบัติก็จะพบว่าถ้าเรามีสติว่องไวใจจะฟุ้งซ่านไปได้ไม่ไกล ประเดี๋ยวก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับกายอยู่กับอิริยาบถอยู่กับงานที่กำลังกระทำอยู่นั้นบางครั้งความคิดหรืออารมณ์ความรู้สึกมันรุนแรงมากเช่น พอครุ่นคิดเรื่องเก่าๆที่เคยทำให้เจ็บปวดถ้าสติเราไม่ไวพอกว่าจะรู้ตัวก็คิดไปไกลหรือตีอกชกหัวไปแล้ว แต่ถ้าสติไวก็จะรู้ตัวไว หลุดจากความฟุ้งซ่านนั้นทำให้ใจเราโปร่งและเบาขึ้น ความระลึกได้ความรู้ตัวมีเป็นลำดับขั้นในแต่ละขั้นจะละเอียดอ่อนและฉับไวมากขึ้น จะทำให้เรานั้นระลึกรู้ในปัจจุบันได้เร็วทำให้หลุดจากความทุกข์ได้เร็ว และถ้าเราถึงความสุขที่ประณีตขึ้น อย่าไปดูถูกความรู้ตัวความระลึกได้ความรู้ทัน ถ้าเราพัฒนาสติสัมปชัญญะไม่หลงไม่ลืมก็จะเข้าใกล้นิพพานมาก เป็นวิถีสู่อิสระอย่างแท้จริง หลวงปู่ดุลอตุโรเป็นศิษย์รุ่นแรกๆของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลายคนเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งมีคนถามท่านว่า หลวงปู่ครับ ทำอย่างไรจึงจะตัดความโกรธให้ขาดได้ ท่านได้ตอบสั้นๆว่า ไม่มีใครตัดให้ขาดได้หรอก มีแต่รู้ทันเมื่อรู้ทันมันก็ดับไปเอง จะรู้ทันมันได้ก็เพราะว่ามีสตินั่นเองต่อมาคนก็ถามหลวงปู่อีกว่า หลวงปู่มีความโกรธบ้างไหม หลวงปู่ตอบสั้นๆว่ามีแต่ไม่เอา ทำไมหลวงปู่ดุลจึงไม่เอาความโกรธก็เพราะว่าท่านรู้ว่ามันไม่น่าเอาความโกรธมันไม่น่าเอาแต่เราไม่มีสติพอความโกรธเกิดขึ้นกว่าจะรู้ทันมันก็ครองใจเราไปเรียบร้อยแล้ว เพราะสติเราอ่อนเหมือนกับยามเฝ้าประตูเมืองที่ไม่ตื่นตัว มีศัตรูจู่โจมบุกเมืองได้อย่างฉับพลันยามเฝ้าประตูเมืองก็คือสติสติที่เฝ้ารักษาใจเอาไว้ ความรู้เท่าทันนั้นมีอานิสงส์มากทีเดียว ถ้าเรารู้ทันได้ไวจิตจะหลุดพ้นจากอารมณ์อกุศลได้เร็ว เช่นความโกรธใครๆก็รู้ว่ามันไม่น่าเอาแต่พอเกิดขึ้นทีไร ก็เผลอกอดเอาความโกรธเอาไว้ทุกทีนั่นก็เพราะว่าลืมตัว สิ่งที่ไม่น่าเอาเมื่อเกิดขึ้นสติเตือนให้เรารู้ทันแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้น แม้สิ่งที่เราคิดว่าน่าเอาสติก็เตือนเราเหมือนกันว่าอย่าไปเอานะ เพราะมันก็มีความทุกข์แฝงอยู่ ชื่อเสียงเกียรติยศทรัพย์สมบัติความสำเร็จ หากได้มาถ้าเรามีสติไม่ไหวพอ เราก็จะหลงไหลในสิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่าโลกธรรมโดยที่เราไม่รู้ว่าถ้าหลงไหลหรือว่าเพลิดเพลินกับมันแล้วเนี่ยความทุกข์จะตามมา เพราะเมื่อจิตลอยฟ่องเนื่องจากเพลิดเพลินในสุข ถึงเวลาสุขนั้นผันแปรเปลี่ยนเลือนหายจิตก็ถอยจมตกต่ำยิ่งลอยสูงตกลงมาก็ยิ่งเจ็บ สิ่งที่น่าเอาทั้งหลายล้วนไม่ยั่งยืนไม่มีใครชนะได้ตลอด สักวันหนึ่งก็จะต้องประสบกับความพ่ายแพ้คนที่เป็นที่หนึ่งมาตลอดหากเพลิดเพลินในความเป็นเบอร์หนึ่ง เวลาพ่ายแพ้แม้เป็นที่สองก็จะเป็นทุกข์มากกว่าคนที่ไม่เคยชนะส่วนคนหลังนั้นหากจะแพ้อีกครั้งก็รู้สึกเฉยๆแต่ถ้าเรามีสติหากหลงเพลินในชัยชนะและความสำเร็จ สติก็จะช่วยให้รู้ทันและกลับมารู้ตัวไม่หลงเพลิน และถ้ามีปัญญาด้วยแล้วเราก็จะไม่หลงยึดมั่น เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เป็นบวกหรือน่าเอาเช่นความสุขความสำเร็จนั้น ไม่ต่างจากหางงู ความสำเร็จชัยชนะและโชคลาภเปรียบเสมือนหางงู ถ้าจับและปล่อยไม่ทันงูก็แว้งมากัดเราจนได้ดังนั้นต้องปล่อยให้ไว ครูบาอาจารย์บางครั้งก็เปรียบสิ่งเหล่านี้เหมือนกับเหยื่อที่มีเบ็ดซ่อนอยู่ พอปลาเห็นเหยื่อก็จะรีบเข้าไปฮุบ ตอนฮุบเหยื่อใหม่ๆก็จะรู้สึกอร่อย มีความสุข แต่สักพักก็จะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเบ็ดทะลุปาก ทรัพย์สินเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์สรรเสริญ สุข หรือที่เรียกว่าโลกธรรมฝ่ายบวกเป็นเช่นนี้ คือแฝงไปด้วยความทุกข์ตอนได้มานั้นหรือได้ครอบครองใหม่ๆนั้น ก็จะมีความสุขมีความเพลิดเพลิน แต่ส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่านั่นแหละ คือที่มาแห่งความทุกข์ เพราะมันเป็นไปตามหลักของอนิจจัง มีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา ทุกครั้งที่เราดีใจเมื่อได้รับคำสรรเสริญ เวลาถูกตำหนิหรือถูกด่า เราก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที ถ้าเราไม่อยากมีความทุกข์เมื่อถูกตำหนิ ก็อย่าดีอกดีใจ เวลาได้รับคำชม ถ้าเราไม่อยากมีความทุกข์เวลาเสื่อมลาภเสื่อมยศ ก็อย่าดีใจ เวลาที่ได้ลาภได้ยศ ได้กับเสียเป็นของคู่กัน เช่นเดียวกับฟูกับแฟบ ยิ่งฟูมากเท่าไหร่ ก็แฟบง่ายมากเท่านั้น ความสุขนั้นไม่เที่ยง เพราะสิ่งที่ทำให้เป็นความสุขนั้น หาความแน่นอนไม่ได้ ที่จริงแม้สิ่งเหล่านั้นบางครั้งจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย อย่างเช่น เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์หรือทรัพย์สินเงินทอง แม้จะยังไม่สูญหายเลย แค่มีเท่าเดิมเราก็ทุกข์แล้ว เพราะอยากจะได้มากขึ้น หรือไม่ก็เพราะเบื่อ เช่น เวลาเรากินอาหารอร่อยๆ มื้อแรกก็รู้สึกว่าอร่อยดี มีความสุขที่ได้กิน แต่ถ้าเรากินอาหารแบบเดิมซ้ำๆกันทุกมื้อทุกมื้อนานเป็นเดือน เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยแล้ว เริ่มเบื่อเริ่มเลี่ยน จนถึงจุดหนึ่งแทบจะอาเจียนออกมา ทั้งที่มันก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ รสชาติเท่าเดิม แต่เมื่อเราเสพไปนานๆเข้าความสุขก็จะเลือนหายไป เราไม่มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว อยากได้ของใหม่เพื่อจะได้ความสุขเหมือนเดิมหรือเท่าเดิม เห็นไหมว่าไม่ต้องรอให้มันแปรเปลี่ยนหรือเสื่อมหรอก แค่มันอยู่คงที่หรือเท่าเดิม เราก็มีความทุกข์แล้ว เพียงแต่ว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่จะค่อยๆคืบคลานออกมา หรือค่อยๆแสดงตัว นี่คือธรรมชาติของความทุกข์ที่แฝงมากับความสุข หรืออยู่คู่กับความสุขนั่นเอง ถ้าเรามีสติมันมองตนเสมอๆก็จะรู้ว่าไม่ใช่แค่ความโกรธความเศร้าเท่านั้น ความเพลิดเพลินความดีใจ ความมีปิติ ความสำเร็จก็ไม่น่าเอาเหมือนกัน ถ้ามีคนถามหลวงปู่ดูลว่าท่านเคยดีใจไหม ท่านก็คงจะตอบว่ามีแต่ไม่เอาเหมือนกัน บวกกับลบที่จริงแล้วก็ไม่ต่างกัน มันมีธรรมชาติเหมือนกัน เพียงแต่มันมาคนละลักษณะเท่านั้นเอง สุดท้ายก็มีแต่ผลอย่างเดียวกันก็คือ ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นก็เป็นทุกข์เท่ากัน ถ้าเรามีสติดูใจเสมอก็จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรเที่ยงเลยมันเป็นเช่นนั้นเอง วันนี้เราชนะพรุ่งนี้ก็อาจจะแพ้ได้วันนี้เราสำเร็จพรุ่งนี้ก็อาจจะล้มเหลวได้ เราจึงไม่ควรประมาท และไม่ควรดีใจมากจนเกินไป วันนี้เขาชมเราพรุ่งนี้เขาอาจจะด่าเราก็ได้ ถ้าระลึกได้อย่างนี้เราก็จะไม่ปลื้มกับคำชมมากนัก โลกธรรมมันก็เป็นเช่นนั้นเอง ถ้าไปยึดมั่นก็ทำให้เกิดความทุกข์ ดังนั้นเมื่อเจริญสติก็ให้เราเพียงแต่เห็นทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นโดยไม่เพลิดเพลินยินดี หรือต่อต้านผลักไส คิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่างดีใจก็ช่างเสียใจก็ช่าง เราเพียงแต่รู้เฉยๆดีใจก็รู้ว่าดีใจเครียดก็รู้ว่าเครียด อย่าไปผลักไสหรือไขว่คว้า และอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าฉันเครียดฉันดีใจ เคยมีนักปฏิบัติธรรมะคนหนึ่งบอกหลวงพ่อคำเขียนว่าวันนี้หนูเครียดมากหลวงพ่อคำเขียนได้ตอบไปว่านักกรรมฐานไม่พูดแบบนั้นให้พูดใหม่ เธอหยุดคิดสักพักหนึ่งแล้วก็พูดว่า วันนี้หนูเห็นมันเครียด มันแตกต่างกันนะถ้าหนูเครียดก็ทุกข์เลย แต่ถ้าหนูเห็นความเครียดความรู้สึกจะเบากว่าความดีใจหรือปีติก็เช่นกันพอมันเกิดขึ้นก็อย่าไปหลงเพลินว่าฉันดีใจหรือรู้สึกว่าฉันดีใจให้เห็นความดีใจเท่านั้นก็พอแล้วเห็นปีติเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยไม่ไปยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรานี่แหละคือหน้าที่ของสติที่ฝึกฝนมาไวพอทำให้เราเห็นความทุกข์โดยไม่ทุกข์ฝึกสติให้มากแม้ว่าจะมีสติในชีวิตประจำวันดีอยู่แล้วก็อย่าประมาทเพราะเมื่อต้องเจอเรื่องที่พลิกผันไม่คาดฝันขึ้นเราอาจจะตั้งรับไม่ทัน จึงต้องฝึกสติเตรียมความพร้อมไว้แต่เนิ่นๆถึงแม้เหตุร้ายจะยังไม่เกิดสติที่ฝึกไว้ก็ไม่สูญเปล่าเพราะจะช่วยให้เรานั้นอยู่อย่างมีความสุขโปร่งเบานั่นเอง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอพระคุณและสวัสดีครับ